เพื่อนๆคงรู้จักและเคยได้สัมผัสกับวงโยธวาทิตกันมาบ้างแล้ว จากกิจกรรมของโรงเรียน แล้วรู้หรือไม่ว่าวงโยธวาทิตคืออะไร ใช้ในโอกาสอะไร มีประวัติความเป็นมาอย่างไร วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวงโยธวาทิตกันค่ะ วงโยธวาทิตคือ วงดนตรีที่ใช้ทางการทหาร โดยคำว่า โยธวาทิต มาจากโยธา แปลว่า พลรบ ทหาร คำว่า วาทิต แปลว่า ดนตรี ผู้บรรเลง วงโยธวาทิตส่วนมากจะเป็นเพลงประกอบการเดินเข้าสู่สนามของทหาร บทบรรเลงส่วนใหญ่จะเป็นเพลงจังหวะมาร์ช เพื่อให้เกิดขวัญและกำลังใจแก่ทหาร นอกจากนี้ยังใช้บรรเลงในพิธีฝังศพ เพื่อเป็นการแสดงถึงเกียรติแก่ทหาร
วงโยธวาทิตในประเทศไทยเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยได้มีการเชิญนายทหารจากต่างประเทศเข้ามาช่วยฝึกนักดนตรี และฟอร์มวงดนตรีจนเกิดขึ้นเป็นแตรวง ซึ่งแตรวงนั้นเป็นต้นกำเนิดของวงโยธวาทิตนั่นเอง ในสมัยรัชกาลที่ 6 เป็นสมัยที่ศิลปะและการดนตรีเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ผู้ที่มีบทบาทต่อการพัฒนาวงดุริยางค์ในสมัยนี้คือ พระเจนดุริยางค์ วงดนตรีที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่าน ได้บรรเลงเพลงชั้นสูงตลอดจนแสดงมหาอุปรากรขึ้น จนนักวิจารณ์ชาวต่างประเทศในเวลานั้น ยกย่องวงดนตรีของท่านว่าเป็นวงดนตรีที่ดีที่สุดในภูมิภาคตะวันออกไกล พระเจนดุริยางค์มีส่วนในการพัฒนาวงโยธวาทิต โดยได้จัดตั้งวงโยธวาทิตกองดุริยางค์ทหารอากาศ พุทธศักราช 2483 ก่อตั้งวงดุริยางค์สากลของกรมตำรวจ พุทธศักราช 2493 เป็นผู้วางรากฐานวงโยธวาทิตระดับมัธยมศึกษา พุทธศักราช 2500 และมีผลการเรียบเรียงเสียงประสานสำหรับวงโยธวาทิตหลายเพลง ซึ่งเพลงที่สำคัญได้แก่ เพลงชาติไทย เพลงม้าราชวัลลภ เพลงพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่ 9
1. ลักษณะการบรรเลงแบบวงเดินแถว เป็นการเล่นดนตรีในขณะที่กำลังเดินขบวน โดยจะเดินขบวนเป็นแถวตอนลึก ซึ่งส่วนใหญ่จะนิยมบรรเลงเพลงมาร์ช เพื่อทำให้เกิดความฮึกเหิม ความยิ่งใหญ่และความเป็นระเบียบ ส่วนใหญ่ใช้ในการนำหน้าขบวนต่างๆ 2. ลักษณะการบรรเลงแบบนั่งบรรเลง การบรรเลงในลักษณะนี้จะมีความคล้ายคลึงกับการบรรเลงของวงออเคสตรา โดยบทเพลงที่ใช้บรรเลงนั้นมีการประพันธ์หรือเรียบเรียงเสียงประสานขึ้นสำหรับวงโยธวาทิตโดยเฉพาะ นอกจากนี้ก็จะมีการนำบทเพลงซิมโฟนีมาเรียบเรียงเครื่องดนตรีใหม่ เพื่อใช้สำหรับเล่นในวงโยธวาทิต 3. ลักษณะการบรรเลงแบบวงแปรขบวน ลักษณะวงแปรขบวน คือ นักดนตรีจะเล่นเพลงในขณะที่กำลังเดินขบวน และมีการแปรขบวนเป็นรูปต่างๆ โดยเพลงที่เล่นจะต้องสัมพันธ์กับลักษณะการแปรขบวนนั้นๆด้วย วงแปรขบวนนี้มีชื่อเรียกว่า โชว์แบนด์
1. บรรเลงประกอบการขับร้อง บทเพลงที่ใช้สำหรับการขับร้องได้แก่ เพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพลงสากล เพลงไทยสากล เพลงป๊อป 2. แสดงบทเพลงที่มีเครื่องดนตรีบรรเลงเดี่ยวกับวงโยธวาทิต โดยจะมีนักแสดงเดี่ยวเครื่องใดก็ได้เครื่องหนึ่ง เครื่องเล่นประชันกับวงโยธวาทิต การเล่นลักษณะนี้ นักแสดงเดี่ยวจะโชว์เทคนิคของเครื่องดนตรีนั้นๆและเล่นประชันกับวง มีการเล่นรับทำนองกันอย่างเมามัน ทำให้เพลงฟังดูน่าตื่นเต้น น่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้น 3. วงดนตรีขนาดเล็ก เป็นการย่อขนาดของวงโยธวาทิตให้เล็กลง โดยยังคงเครื่องดนตรีที่เล่นไว้เหมือนเดิมแต่เลือกนักดนตรีเครื่องละ 1-3 คนขึ้นมาเล่นรวมกัน โดยจุดประสงค์หลักเพื่อนำนักดนตรีที่โดดเด่นของวงมาจับกลุ่มรวมกัน
เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้ ได้แก่ ปิกโคโล โอโบ บาสซูน คลาริเน็ต เบสคลาริเน็ต อัลโตแซกโซโฟน เทเนอร์แซกโซโฟน บาริโทนแซกโซโฟน ฟลุค และอัลโตคลาริเน็ต เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าทองเหลือง ได้แก่ ทรัมเป็ต คอร์เน็ต ทรอมโบน เฟรนฮอร์น บาริโทน ยูโฟเนียม ทูบา และซูซาโฟน เครื่องดนตรีประเภทเครื่องกระทบ ได้แก่ กลองเล็ก กลองเทเนอร์ กลองใหญ่ ฉาบ ไซโลโฟน ไทรแองเกิล บรรเลงเพื่อถวายพระเกียรติยศแด่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ บรรเลงเพื่อการประกอบการสวนสนามของทหาร และการเดินแถว บรรเลงเพื่อนำขบวนพาเหรด